อุมวันครับในช่วงของ5นาทีวันนี้สำหรับเพื่อนครูสวัสดีครับผม สวัสดีครับ คุณสมพงษ์ครับมายังครับ ลองอีกทีนะฮะสวัสดีครับ ยังไม่มานะฮะ ท่านสมพงษ์ครับ วันนี้วันพุธ <laughs> เมื่อวานก็เจอกันเดี๋ยวลองวางหูก่อนนะว่า ลองวางหูแล้วก็ต่อเข้ามาใหม่นะฮะ ในวันนี้นะครับที่โรงเรียนปิยมหาราชลัยนะครับในเรื่องของการติวนะ จะเป็นการติวภาษาไทยโดยทางท่าน อาจารย์สังเวียนมณีจันทร์ครับ แล้วก็โรงเรียนสาราลังสฤษดิ์นี่ภาษาอังกฤษโดยอาจารย์สมเจตครับสนุกมากครับถ้ายังไงลูกหลานไปเรียนนะฮะ ท่านสมพงษ์มาหรือยังครับ สวัสดีครับผม มาแล้วฮะสวัสดีครับผม
สวัสดีครับคุณพร้อมพันธ์และท่านผู้ฟังที่เคารพครับ
วันนี้ฝนตกนะต่อยาก
โทรศัพท์มีปัญหาใช้มือถือนะครับ
ครับผมครับ
ก็เรื่องติวเตอร์คงจะทราบกันแล้วนะครับก็ทางท่านพร้อมพันธ์ก็คงรายงานแล้วลูกหลานก็ไปเรียนกันแล้วกันนะ30 พฤษภาภาษาอังกฤษก็ไปเรียนที่สหราชรังสฤษฎิ์กันแล้วกันนะครับโดยอาจารย์สมเจตนะครับส่วนวิชาฟิสิกส์นะครับวันที่30 พฤษภาก็ที่เรณูนครวิทยานุกูลภาษาไทยโดยอาจารย์สังเวียนนะครับ30ก็เรียนที่โรงเรียนปิยมหาราชลัยนะครับพรุ่งนี้ก็โรงเรียนประปากวิทยานะครับเรื่องของส่วนกลางบ้างนะครับขณะนี้นะครับทางสทศ.ก็ได้มีการเปิดทดสอบสมรรถนะครูนะครับในตั้งแต่ป.1 ถึงม.6 เลยทีเดียวนะครับโดยเบื้องนี้นะครับทางท่านศาสตราจารย์ดร.สัมพันธ์พันธุ์พฤกษ์ผู้อำนวยการสถาบันทดสอบทางการศึกษาแห่งชาตินะครับก็บอกว่าทางสทศ.นี่ก็ได้ดำเนินการจัดทดสอบการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ของนักเรียนให้แก่ครูและผู้สนใจเข้าทำการทดสอบนะครับเพื่อส่งเสริมสนับสนุนสมรรถนะครูอาจารย์ทางด้านการวัดผลและก็การประเมินผลการเรียนรู้และการเตรียมความพร้อมในการพัฒนาการเรียนรู้ในชั้นเรียนนะครับรองรับนโยบายการใช้คะแนนทางการศึกษาแห่งชาติขั้นพื้นฐานคือ โอเน็ต นะครับเป็นองค์ประกอบหนึ่งของการจบหลักสูตรของการศึกษาขั้นพื้นฐานในระดับประถมศึกษาปีที่ 6 และก็ระดับมัธยมศึกษาทั้งม.3 และม.6 นะครับโดยเริ่มมาตั้งแต่ปี 2553 เป็นต้นมานะครับซึ่งก็มีผู้ผ่านเกณฑ์การทดสอบที่กำหนดไว้แล้วนะครับ60% มีน้อยนะครับเพราะฉะนั้นในปี 2555 นี้ทางสทศ.ก็จะจัดโครงการบริการการทดสอบสมรรถนะครูทางด้านการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ให้แก่ครูผู้สอนนะครับตั้งแต่ป.1 ถึงม.6 รวมผู้สนใจด้วยนะครับซึ่งจะทำการทดสอบ 3 ครั้งด้วยกันครั้งที่ 1 ก็จะ ลงทะเบียนรับสมัครนะครับในวันที่ 1 ถึงวันที่ 20 มิถุนายน 2555 นะครับโดยชำระเงินและเลือกจังหวัดที่จะสอบในวันที่ 1 ถึง 21 มิถุนายนประกาศรายชื่อและเลขที่สอบและสถานที่สอบวันที่ 27 มิถุนายนนะครับกำหนดสอบวันที่ 7 กรกฎาคมและก็ประกาศผลวันที่ 13 กรกฎาคมเอารุ่นที่ 1 ก็แล้วกันส่วนรุ่นที่ 2 11 ถึง 30 กรกฎาคมครับรุ่นที่ 3 ก็ 1 ถึง 5 กันยายนใครที่เข้ากิจกรรมนี้ก็คงจะ <coughs> ได้เข้าทำการทดสอบนะครับเพื่อเตรียมความพร้อมในการที่จะเอาผลโอเน็ตมาเป็นการวัดการผ่านช่วงชั้นของนักเรียนนะครับมาเรื่องของการประเมินคุณภาพภายนอกรอบ 3 ระยะที่ 2 นะครับท่านรองสมชัยอุมวัน <coughs> รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่สพมเขต 22 นะครับก็บอกว่าในสพมเขต 22 ในรอบนี้ก็จะมีโรงเรียนในสังกัดสพม 22 ทั้งหมด 11 โรงนะครับที่จะต้องเข้ารับการประเมินภายนอกรอบ 3 ระยะที่ 2 นะครับก็ขอให้โรงเรียนทั้ง 11 โรงนี้ส่ง SAR นะครับให้กับสมศและก็สพมด้วยนะครับเพื่อที่จะได้เตรียมความพร้อมสำหรับ 11 โรงมีโรงเรียนใดบ้างนะครับจังหวัดนครพนมในสพมเราก็มีโรงเรียนอุเทนพัฒนาโรงเรียนธรรมกรวิทยานุกูลโรงเรียนโคกสว่างประชาสรรค์โพนสวรรค์ราชพัฒนาและก็โรงเรียนสามผงนะครับส่วนมุกดาหารก็มีอยู่ด้วยกัน 6 โรงเรียนครับมีมุกดาหารโรงเรียนมุกดาวิทยานุกูลโรงเรียนคำชะอีวิทยาคารโรงเรียนผาเทิบวิทยาโรงเรียนพึ่งแดดวิทยาคารโรงเรียนคำป่าหลายสัพพวิทย์นะครับส่วนอุเทนพัฒนาชัดเจนแล้วนะครับตอนนี้นะครับแจ้งออกไปแล้วนะครับก็จะประเมินรอบ 3 สมศรอบ 3 นะครับในวันที่ 5 6 และก็ 9 กรกฎาคมนะครับส่วนโพนสวรรค์ราชพัฒนาของสมพงษ์ฤทธิทิศก็ 16 17 18 กรกฎาคมนะครับซึ่งมีบริษัท 2 บริษัทที่จะมาประเมินที่นครพนมเรานะครับก็มีบริษัท Triple A ประเมินคุณภาพการศึกษานะครับและก็ห้างหุ้นส่วนจำกัดเพชรเกษมอิลูวาชั่นนะครับอันนี้ก็แจ้งให้ทราบนะครับเพื่อที่จะได้เตรียมความพร้อมท่านผู้บริการธนงชัยเจริญรัตน์ครับผู้บริการโรงเรียนมัธยมพัชรกิติยาภา 1 นครพนมก็บอกว่าจะจัดการแข่งขันเครื่องบินเล็กบังคับด้วยวิทยุนะครับหนูน้อยเจ้าเวหาทีวีไทยปีที่ 4 นะครับโดยจะจัดในวันที่ 2 ที่ 3 มิถุนายน 2555 ที่สนามกีฬาโรงเรียนมัธยมพัชรกิติยาภา 1 นครพนมตำบลหนองมีอำเภอปลาปากจังหวัดนครพนมนะครับเสาร์อาทิตย์ที่จะถึงนี้นะครับโดยจะเริ่มทำการคัดเลือกในวันเสาร์และก็วันที่ 3 จะมีพิธียิ่งใหญ่นะครับก็มีอัญเชิญถ้วยพระราชทานนะครับแล้วก็ภาคบ่ายก็จะมีพิธีเปิดอย่างเป็นทางการนะครับโดยท่านผู้การยงยุทธสายคงผู้อำนวยการสพมเขต 22 เป็นประธานในพิธีเปิดและที่สำคัญที่สุดครับก็จะมีการถ่ายทอดสดทางสถานีโทรทัศน์ทีวีไทยนะครับและก็ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมก็จะให้เกียรติเดินทางไปเป็นประธานในพิธีมอบรางวัลให้กับนักผู้เข้าทำการแข่งขันด้วยในวันที่ 3 มิถุนายนนะครับสำหรับนักเรียนที่สอบมีสิทธิสอบโครงการ ข้อเขียนนะครับโครงการ1อำเภอ1ทุนรุ่นที่3รอบที่2นะครับก็อย่าลืมกันแล้วกันวันที่3มิถุนายนนี้นะครับก็สอบที่ห้องประชุมเปลือยงามสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 22 นะครับช่วงเวลา 8:30 น.ถึง 16:30 น.ก็ขอให้ผู้เข้าสอบนะครับที่มีรายชื่อไปทำการทดสอบโดยพร้อมเพรียงกันนะครับท่านพอทิพวรรณเสนจันทิชัยครับผู้อำนวยการโรงเรียนชัยบุรีวิทยาคมส่งข่าวมานะครับบอกว่าทางโรงเรียนชัยบุรีวิทยาคมขอกราบขอบพระคุณท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลชัยบุรีครับท่านสันติชัยมหาที่ได้จัดพิธีมอบทุนการศึกษาให้กับนักเรียนที่เรียนดีแต่ขาดแคลนทุนทรัพย์นะครับมอบทุนทุนละ 1,000 บาทจำนวน 22 ทุนนะครับให้กับนักเรียนโรงเรียนชัยบุรีวิทยาคมขอกราบขอบพระคุณไว้เป็นอย่างสูงนะครับปิดท้ายข่าววันนี้นะครับทางท่านสทมานพสุวรรณมาโจนะครับสทหมาดของอำเภอเท่าเทียนเทศบาลตำบลเท่าเทียนนะครับส่งข่าวมาบอกว่าวันนี้นะครับจะมีการฌาปนกิจศพคุณตาคำพาสุวรรณมาโจนะครับที่วัดป่าโพสีซึ่งคุณตาคำพาสุวรรณมาโจนี้ก็เป็นพ่อตาของคุณนพดลบุพศิริหรือเตี้ยออมสินนะครับหรือคุณพ่อของคุณกันทิมาบุพศิรินะครับก็ขอเชิญท่านที่เคารพรักทั้งหลายที่รู้จักมักคุ้นกับคุณตาคำพาสุวรรณมาโจนะครับก็ร่วมฌาปนกิจวันนี้เวลา 14 นาฬิกาที่วัดป่าโพสีอำเภอเท่าเทียนครับท่านสวัสดีครับ
ครับผมพูดถึง